สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับเกม Adelamyth นะครับก็เป็นเกมแนว RPG นะครับวันนี้เนี่ยก็มาอัปเดตกิจกรรมนะครับ กิจกรรม Sound of Skyrim นะครับก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับตัวใหม่มานะตัวเขาเรียกว่าตัวขาวดำนะครับ แสงมืดนะตัวที่2นะครับไม่ใช่ตัวแสงมืดตัวขาวดำตัวที่2นะผมได้ยินอย่างละกันนะครับ กิจกรรมมันก็จะมี ให้สะสมนะครับเนี่ยมันก็มี อันนี้เนี่ยถ้าเราใช้เพชรถึง 25,000 เนี่ยเราก็จะได้โน้ตเพลงตัวนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับแล้วก็เปิด Epic Summon นะครับครบ 150 ครั้งเนี่ยก็จะรับเพิ่มก็ประมาณนี้ ในส่วนของ Accept Bounty นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดตัวนี้นะครับเนี่ย Bounty นะครับก็คือตัวนี้นะครับอันนี้เนี่ย80 ครั้งนะครับถึงจะได้รับนะมันมี 50 ครั้งแล้วก็ 80 ครั้งนะครับประมาณนี้ สายฟรีอย่าเพิ่งแลกสิ่งของนะครับ สะสมไปเรื่อยก่อนตัวนี้เนี่ยมันจะได้รับทุกวันนะครับกิจกรรมมี 14 วันนะครับอันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วนะครับก็คือ15 วันผ่านมาแล้วนะครับ5 วันนะ มันก็จะสะสมไปเรื่อยนะครับก็คือได้วันละ 60 แน่นอนนะครับแล้วก็มันจะมีให้ทำก็คือล็อกอินประจำวัน มี recharge ที่เป็นกล่องประจำวันนะครับแล้วก็ dungeon นะครับ15 ครั้ง dungeon ตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ทำทีละอันเลย dungeon ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยไอตัวกลมๆตัวนี้เลย ก็คือผ่าน 15 ครั้งนะครับก็ประมาณนี้คือมัน เนี่ยมันนับให้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ คือมีกี่ด่านเนี่ยรวมเป็นแค่กดรับปกตินะครับก็ได้เป็น 14 ละ ก็ประมาณนี้ เรากดเพชรอีก 3 ครั้งเราก็ได้รับเพิ่มนะครับรอบเกินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงจะเป็นกล่องนะครับเนี่ยเป็นรูปตัวสมุดโน้ตตรงนี้นะ เป็นกล่องนะครับถ้าเราครบถึง 100เนี่ยเราก็ได้อันนี้เนี่ยวันหนึ่งเราได้อยู่แล้วนะครับ150ถ้าทำครบทุกอัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของการแลกนะครับมันมีอันที่2นะอันแรกอันที่2นะเดี๋ยวขอคลิกอันที่2ก่อน อันนี้เนี่ยสำหรับล็อกอินประจำวันนะครับ เอ้ยไม่ใช่อันนี้น่าจะเติมนะ ไปดูอันแรกดีกว่า มันก็จะมีให้กดโน้ตนะครับซึ่ง มันจะมีแต่ละชั้นมันจะได้รางวัลนะครับอันเดียวเราลองกดดู เนี่ยมันสามารถใช้เพชรซื้อได้ 4,000 เพชรจะได้ตัวโน้ตก็คือ 5 โน้ตนะ คือส่วนเติมเนี่ยไม่แนะนำเลยคือมันไม่คุ้มนะครับเติมไป ตัวนี้ก็คือการแลกนะครับเนี่ย รอแลกตัวนี้อย่างเดียวนะครับเนี่ย ได้สุ่มอาวุธ 2 ชิ้นถือว่าโอเคนะ คืออาวุธสีฟ้านะครับได้มาฟรีๆเนี่ย ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย อันนี้เนี่ยผมเล่นมา 3 เดือนแล้วนะ 3 เดือนกว่านะเพิ่งมีทั้งหมดอยู่ที่ 7 ชิ้นนะครับ เราได้จากกิจกรรมนี้อีก 2 ชิ้นถือว่าโอเคมากเลยนะครับ รอแลกกล่องตัวนี้ตัวเดียวพอเลย อีกอันนึงก็จะเป็นตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้ 2,000 ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเลือกได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย 2 ชิ้นก็คือมันแรนดอมนะครับ ก็คือการสุ่ม ก็ประมาณนี้เลย ไปดูอันอื่น ตัวนี้เนี่ยถ้าเราถึงแต่ละชั้นเนี่ยมันจะได้รับนะ ผมเพิ่งถึงชั้นที่ 2 เองนะครับ ก็ คงไม่ได้ถึง 20 หรอก อันนี้เนี่ยให้สายเติมเขาไป ลุยกันเองนะครับ มาดูช่องที่ 4 นะ อันนี้เนี่ยถ้าเราจะติดอันดับดัชบอร์ดนะครับ ก็คือต้อง 50 ชั้นขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมว่าผมไม่ได้หรอก 50 ชั้นน่ะ คือคนต้องเติมเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเปิด Epic Summon เนี่ยเรามีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับเนี่ย กิจกรรมอีกอันนึง Epic Summon นะครับ ซึ่งเปิดการ์ดนะครับ เนี่ย ผมเปิดไปแล้วนะครับ ก็คือ 800 ครั้งนะ เนี่ยมันจะมีได้อันดับรางวัลนะครับ เปิด 200 ครั้งขึ้นไปมันจะติด top นะครับนะมันจะมี ได้รับ list รางวัลนะครับ ซึ่งผมเปิดไปแล้ว 865 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ทำไมถึงเปิดเยอะ คือกิจกรรมไอ้ตัวนั้นมันยังไม่จบนะครับ จริงๆเปิดแค่ 800 ครั้งพอ ก็ประมาณนี้ ผมได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ที่ 1 ก็ที่ 2 นะ ก็ประมาณนี้ก็เปิดไปเรื่อยอันดับ 2 เขาเปิดไป 806 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เล่นไปเรื่อยนะครับ สะสมไปรอเปิดกิจกรรมครบผมก็หยุดละ แล้วก็สะสมดองต่อนะครับ ตัวไหนวะเนี่ยกิจกรรม เปิดโน้ตอีก 27 ครั้งนะครับผมก็จะพักละ ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ